ครับตอนนี้อยู่ที่วัดสุปัฏเราจะมาไหว้พระแก้วกัน ก็เริ่มเลยโอ้ อ๋อนี่ไงหอพระแก้ว พระแก้ว ขาว
เพชรน้ำค้าง และหอบุรพาจารย์ อดีตเจ้าอาวาส แล้วก็ มีบทบาทในการเผยแผ่ศาสนาพุทธ ที่จังหวัดอุบลราชธานีเพราะมี หลวงปู่ทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ โดยเฉพาะแล้วปฐมบทของพระอาจารย์มั่นอีกทอดหนึ่ง
อ๋อ
เป็นนักปราชญ์ แล้วก็มีลูกศิษย์สำคัญคือหลวงปู่เจ้าพระคุณ สมเด็จพระมหาวีโรกิจโสอ้วน เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีโดยกำเนิดแล้วก็ได้เข้ามาบรรชาสมบทเป็นพระ มณฑล โดยเฉพาะแล้วมณฑลอีสานสมัยการปกครองคณะสงฆ์ จนกระทั่งหลวงปู่ ได้มาเป็นสมเด็จ
แมทเอมอ่ะ แมทเอมไปไหนแมท
ขนมปังไปเอแคร์ลูก
คิมเอมใส่แมสด้วย จะกลัวไหมล่ะเนี่ย จะกลัวไหมล่ะเนี่ย เออ เอา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่วัด ไม่ใช่ไม่รู้ค่ะ
วัดสุปัฏไง
วัดสุปัฏ
ตัวมันเริ่มเลย
เยอะเลย นะ เต็มเลย ปลา
ไปล้านตัวไปล้านตัว ล้านตัว
มาตก กินอยู่ไหนอ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ขนมปังก่อนไหม เดี๋ยวป้าไปเอาขนมกับแม่ออยมาอีกนะ 1 2
เอาอีกเอาอีก ไป ใหญ่มากเลยอ่ะปลา